สัจธรรมของแท้ ไม่มีอะไรจีรังและยั่งยืน ความสวยกำลังจะโรยรา ไปไวมาไว พามาชมสวนกุหลาบ กุหลาบป่า ถ้าบ้านเฮากะเอิ้นกุหลาบป่านะ กุหลาบป่าประมาณนี้เลยอะ สวยมาก เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วสวยมาก มาอีกที <laughs> เฉาแล้วค่ะ ไปไว สวยได้ไม่นาน เป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นสวนสาธารณะก็ได้นะ พาเด็กน้อย วันหยุด วันพักผ่อน หรือว่าหลังจากเลิกงาน พากันมาเล่น ผ่อนคลาย คลายเครียด ดอกไม้หลาย ช่วงซัมเมอร์ ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นกุหลาบป่าเนาะ คือบ่กุหลาบป่าบ่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ไปไวอะ เริ่มเหี่ยวแล้ว เริ่มแบบ ดอกตูมก็เยอะ ดอกตูมก็เยอะ สัจธรรม นี่แหละสัจธรรม เกิดแก่เจ็บตาย ประมาณนี้เลยเนาะ สิ่งมีชีวิต ไม่น่าจะแตกต่างกัน พวกกำลังแบบจุ่มๆ ตุ้มๆ กำลังจะโผล่มา คนผู้เพิ่นมาก่อนมันก็ฟ้าวมาฟ้าวไป ร่วงโรยไปตามกาลเวลา อายุสั้น เป็นดอกไม้ที่อายุสั้น แต่ก็ซุมออกใหม่ก็หลาย ออกใหม่ก็เยอะ สวย พาเด็กน้อยมาเล่น หรือแบบจะประมาณแบบหลังเลิกงานประมาณเนี่ย 3-4 ทุ่ม ยังแบบสว่างสว่างอยู่จั่งซี้ เขาก็มาเล่น มาย่างเล่น ออกกำลังกาย เป็นสวนสาธารณะก็ว่าได้ ปลูกดอกไม้หลาย แต่ว่าปีนี้คือว่าแหละ อากาศบ่ดี อากาศไม่ค่อยดี ปลูกหยังก็บ่งาม ผักที่อยู่ข้างนอกเนาะ ที่บ่แม่นอยู่ในโรงเรือนก็แบบ รอดก็คือได้กินประมาณนี้เลย บรรยากาศสวนกุหลาบ <laughs> กุหลาบป่า เอามาฝาก ในวันที่มีแสงแดดออก ถึงจะมานิดเดียว มาแป๊บเดียวก็ถือว่ามีแดด